สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเคลียร์ด่าน Uncanny กันดีกว่ากับ map ที่มีชื่อว่าการบิดเบือนเวลาอวกาศสำหรับใน map นี้นั้นจะเป็น map เปิดประตูสู่โลกปีศาจของด่าน Uncanny ซึ่งแน่นอนว่าเจลิลินของผมเนี่ยจะมีประโยชน์อย่างแน่นอนนะแล้วก็ด่านนี้เนี่ยจะเจอจิงโจ้สีดำสิ่งที่ผมจะต้องทำเป็นอย่างแรกเลยคือส่งเจมิตามะ เอ๊ะ ส่งเจลิลินที่เป็นตัว Uber ไปตัวแรกแล้วนี่นีโอไปหนึ่งที แล้วก็ปล่อยเทพกาโอมาเรียบร้อยนะ แล้วก็ไปเลยยูกิมุระซึ่งตอนนี้นั้นยูกิมุระของผมเนี่ยเลเวลห้าสิบไปแล้วเว้ย บอกเลยตบสีดำโคตรแรงนะ แล้วดูดิ ยืนฝืนได้โคตรนานนะ กว่ายูกิมุระจะตาย บอกเลยยูกิมุระตอนนี้แข็งแกร่งกับสีดำเว้ย เมื่อก่อนยูกิมุระเนี่ยได้ฟาดทีสองทีก็ตายแล้ว แต่ว่าตอนนี้ดูสิทุกคน ยืนแลกได้ตั้งนานฟาดไปหนึ่งทีนะ ก็ตายไปแล้ว ไม่ต่างจากเดิมนี่หว่า แต่ว่ามันน่าจะถึกขึ้นเว้ย แล้วตอนนี้ศัตรูคู่ฟ้าประธานของผมนกกระจอกเทศก็ตายไปเรียบร้อยนะในโอไปหนึ่งทีบอกเลยด่านนี้ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นี่ ขอเก็บชัยชนะด่านนี้ไปเลยแล้วกัน สำหรับด่านนี้นั้นบันบันมาเร็วเว้ย ดังนั้นผมเลยเล่น combo เพิ่มการเงินโคตรเยอะ ส่งตะแมวแท้งไปรัวๆ หวังว่าจะรับตีนอยู่นะ ตัวต่อไปแคทลี่เท่านั้นเลยเพราะว่าแม่งดันมาเร็วเหลือเกิน แล้วก็ไปเลยแมวกระดองแคทลี่ ฉันคาดหวังในตัวเธออยู่นะดีมาก ปล่อยแคนแคนไปฟิชแมนไปนีโอไปหนึ่งทีแล้วปล่อยเจมิตามะ ถ้าได้ปล่อยเจก็น่าจะแบบพอไหวอยู่มั้งนะ ปล่อยเจมาโอเคไม่ไหวแล้วทรงเนี่ยบันบันมาถึงบ้านแล้วเว้ยโตมันกลับไปเออ โตบันบันกลับไปได้นิดนึงนะ แมวเหล็กยังไม่ตายเลย เจอบอสอีกแล้วแล้วเรียบร้อยนะเคลียร์บันบันไปได้นีโอไปหนึ่งทีโอ้โห ถ้าไม่ใส่ combo เพิ่มการเงินมาสองครั้งเนี่ย ไม่น่าจะรับตีนช่วงแรกไหวนะเนี่ย ฝั่งศัตรูแม่งเล่นเกมเร็ว โอเค ดีนะที่แบบ combo เพิ่มการเงินผมเนี่ยมีไข่แมวอยู่ ซึ่งแน่นอนว่ามันสามารถทำอะไรได้วะ ถึกกับสีแดงแล้วก็ลด damage ด้วย เออ เป็น combo การเงินที่เหมาะกับ map นี้เหลือเกินสำหรับหมาเหล็กช่างแม่งมัน ต่อให้มันจะเป็นตัวเหล็กแต่ว่าเลือดมันก็ไม่เยอะเว้ย เหมือนกับหมาอาคุนั่นแหละไม่ต้องเจาะโล่มันหรอกเลือดมันไม่ได้เยอะอะไรเลย เป็นแค่ตัวกีกี้เอาไว้รับตีนไอ้ที่น่าปวดหัวจริงๆ คือบันบันตอนต้นเกมไว้แล้วตอนนี้นะผมก็มีเมียแฝดเอ้ย ตอนนี้นะผมก็มีเจ๊อยู่สองคนนะบอกเลยจักรวาลนี้ สงบสุขช้างมาไม่หยุดนะ เอาเร็วตีบ้านมันช่วยทำให้จักรวาลนี้สงบสุขด้วยครับเจ๊และปีศาจหัวมารัวๆสองแสนเก้าเรียนรู้ที่จะเกียรติสำหรับในด่านนี้นั้นมันจะมีมีหน้ามาเว้ยดังนั้นผมจะต้องรีบบุกขึ้นไปเลยไม่งั้นถ้าเกิดว่ามีหน้าได้เดินขึ้นมานิดนึงเนี่ยบ้านผมแตกอย่างแน่นอนนะแล้วทรงนี้จะไม่ไหวใช่ไหมฮัลโหลมีหน้าอย่าเดินขึ้นมาขอร้องไปเร็วแมวรถไฟรีบพุ่งไปดีมาก ปั๊บปั๊บปล่อยแมวเหล็กไปรัวๆอื อะไรวะเดินมาแค่นิดเดียวก็ถึงบ้านผมแล้วเนี่ยนโยไปหนึ่งทีแมวรถไฟไปต้องเล่นแบบแมวสายพุ่งเว้ยโอเค มีหน้าตีไม่โดนบ้านเว้ย ถ้าเกิดว่าผมยังสามารถยื้อสถานการณ์นี้ไปได้เรื่อยๆก็น่าจะมีโอกาสในการชนะเว้ยปั๊บปั๊บปั๊บไม่นะแปนแปนมาแล้วต้องรีบส่งแคทลี่ไปไปจ่าย damage แมวรถไฟพุ่งไปโอเคแมวเหล็กไปเร็วมีหน้ามึงอย่าเดินขึ้นมานะนี่เอาไปหนึ่งทีถอยหลังกลับไปได้ก็ถอยหลังกลับไปฝั่งศัตรูแบบเริ่มโต้มาแล้ว ไม่นะเอ้ยหลายรอบแล้วเว้ยเฮ้ย มีหน้าเดินขึ้นมาแล้วอือหือ ไม่ไหวอีกแล้วเหรอน่าจะพลาดตรงที่แบบเคลียร์ตัวสีขาวไม่ทันอะฟิชแมนอาจจะไม่จำเป็นเพราะว่า นกมันเลือดไม่ได้เยอะมันแค่มาถี่อาจจะต้องเน้นที่แบบตัวรับตีนเว้ยแมวสลามก็ไม่จำเป็นเพราะว่าแมวสลามไม่ค่อยได้ตีเลย อาจจะแบบพลาดตรงที่แบบโดน missile นีโอไปหนึ่งทีหรือว่าผมจะต้องเน้นที่แบบแมวสายพุ่งวะเนี่ยโอ้โหถ้ามียูกิมูระนะทะลวงช้างแตกไปแล้วเนี่ยพอช้างแตกบอกเลยมีหน้าก็ต้องแตกตามกันเว้ยไปจากาโดมา แล้วไฮยีน่านี่ทำไมมันถึกจังวะถึกเกินไปหรือเปล่าฮัลโหลนโยไปหนึ่งทีไม่ไหวแล้วแพ้แล้วแมวกระดองพุ่งไปก่อนเลยเป่าตุ้งหนึ่งที แคนแคนปะ โอเคมาแล้วมีหน้ามาเร็วเหลือเกิน เออดีมากแมวรถไฟฆ่ามันให้ได้อย่างนี้แหละ เราปล่อยเทพกาโอเว้ยใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบปล่อยตัวอื่น โอเคไปเลยเทพกาโอ เทพกาโอหวังว่าจะไม่โดน missile อีมีน่านะนีโอไปหนึ่งทีโอเคเทพกาโอเดินขึ้นมาได้แล้วเว้ยน่าจะปลอดภัยแล้วบอกเลยว่าระยะนี้ปลอดภัยนะสิ่งที่น่าปวดหัวอย่างต่อไปเลยคือ missile ไปเลยจูเวนจูเวนเอาไปรับตีนตัวเทวดาก่อนแล้วเป็นไงเล่าเทพกาโอผมตบไฮยีน่าถึงกับกระเด็นนะแมวกระดองไปเร็วพยายามแบบส่งตัวรับตีนอาทิเช่นแมวกระดองไปเยอะๆนั่นแหละดีมากแล้วก็ไปเลยยูกิมูระนีโอไปหนึ่งทีไม่เป็นไรนะยูกิมูระได้ฟาดอยู่แต่ว่าก็ตายไปนะไปเร็วแมวรถไฟล้อไปจูเวนตัวรับตีนไปเร็วจูเวนไปรับตีนก่อนแมวกระดองไปตราบใดที่เทพกาโอยังไม่แตกผมก็ยังมีความหวังโลกนี้ก็ยังไม่ล่มสลายทุกคนก็ยังจะกดไลค์ให้ผมนะ ปากมันพาไปเรื่อย <laughs> ไปเร็วยูกิมุระไปอีกหนึ่งทีนีโอไปอีกหนึ่งทีครับผมเออจังหวะอย่างได้นะแมวรถไฟไปจูเวนไปเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะดันมาไม่ได้แล้วละสิ เทพกาโอผมบอกเลยแตกไปแล้วนะกำลังจะอวยเลยว่า damage แรงต่อให้จะไม่ใช่ตัวสีขาวก็ตีแรงอยู่ไปเร็วจูเวนแมวรถไฟเมื่อกี้เทพกาโอมาแล้วนีโอไปหนึ่งทีแมวเหล็กไปยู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 กิมูระบินไปเลยฟาดมันเออฟาดอีกทีนึงยูกิมูระเร็วก่อนที่จะแตกเออเออเป็นไงเรา ยูกิมูระผมตีช้างไปบอกแล้วยูกิมูระตอนนี้ damage ยังเจ็บนะเลเวลห้าสิบตบสีดำ สองสาม ทีก็แตกเรียบร้อยนะเป็นอีกหนึ่งตัวที่โคตรดีนะสำหรับยูกิมุระได้มา สามแสน มันติพาน่าสตูดิโอ เป๋าตุงหนึ่งทีแล้วใจเย็นๆสำหรับในด่านนี้นั้นจะเจอเข้ากับมาซาชิสำหรับในด่านนี้นั้นจะเจอเข้ากับมูซาชิมาแล้วมูซาชิล่างหนึ่งมันจะต้องเจอเข้ากับมูซาชิล่างปลุกพลังเว้ยไปเลยแมวกระดองไปยืนรับตีนก่อนแล้วก็ปล่อยพี่หมีกาโฮกไปรัวๆแคนแคนไปนีโอไปหนึ่งทีอ่าเป็นไงเล่าปืนนีโอศักดิ์สิทธิ์เว้ยชำระล้างไอ้พวกสิ่งชั่วร้ายเออเป็นไงมูซาชิถึงกับกระเด็น กอริลล่ามุดดินแล้วเว้ยไปเร็วแมวกระดองฮัลโหลอย่ารีบตายนะมูซาชิอย่าบอกว่าซากุระตัวเดียวจบเลยนะไม่นะอย่าทำอย่างนั้นนะซากุระอุตส่าห์ใส่มูซาชิมาใจเย็นๆนีโอไปหนึ่งทีแมวกระดองมาโอ้โหเป็นไงล่ะซอมบี้ไม่สามารถบุกมาได้แล้วแล้วการเงินขอร้องบอสมันจะตายแล้วเฮ้ยกระเด้งหลายรอบแล้วเฮ้ยแล้วแล้ว <laughs> โอ้การเงินไม่มาเลยจังหวะนี้อาจจะชนะแล้ว โอ้โหแล้วบอสก็ตายมาแล้วมูซาชิ อุตส่าห์ใส่เขามา โธ่เอ้ยจบเร็วอะไรขนาดนี้อ่ะยังไม่จบเว้ย ยังมีอุ๋งอุ๋งอยู่แล้วไปเลยครับเจเมตมะ แมวกระดองมา สำหรับมูซาชินั้นจะหยุดเวลาตัวซากเว้ยแล้วก็สามารถฆ่าซอมบี้ได้ด้วยนีโอไปหนึ่งทีซากุระโคตรแก้ทางอ่ะเพราะว่าแบบมันถึกกับซอมบี้ด้วยพลังนรกฮัลโหลด่านนี้นั้นมันช่างสว่างจ้าเหลือเกิน ไปแมวกระดองมาแล้วใจเย็นๆไม่ต้องทำอะไรแล้วไม่สิปล่อยแคนแคนไปเถอะแล้วก็ sniper มา แมวช่างกล้องมา Fishman มาในด่านนี้นั้นจะเจอตัว floating เยอะเว้ยใจเย็นๆแคนแคนปะ ไม่นะอย่าไปตีป้อมมาเลยใจเย็นๆ เออเจมิตามะก่อนแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะระเบิดบันบันมาเว้ยนีโอไปหนึ่งทีแล้วก็ไปเลย Fishman
แกเตรียมตัวตายได้เลยมนุษย์ พลังหมัดบันบันนะรวดเร็วนะเว้ยมนุษย์
อาเจครับ slow บันบันทำไมอาเจบันบันนี่จะต้องเจอเจ๊แก้ทางเว้ยตีเร็วแล้วยังไงฮะเจอเจ๊กูตี slow เข้าไปตีอืดไปเลยสินีโอไปหนึ่งทีปล่อย Fishman รัวๆฮัลโหลปล่อยเฮดิสมาได้เรียบร้อยจังหวะนี้บอกเลยว่าชนะนะบอสบันบันแล้วยังไงฮะปีกคู่ของผมนะใช้ตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกม ได้แค่สองตัวนี้มาเนี่ยบอกเลยโคตรคุ้มไม่ต้องการใครอื่นอีกแล้วน่าจะชนะแล้วจบเกมแล้วด้วยได้มาสามแสนรวมดาราแห่งนรกซึ่งในด่านนี้นั้นจะรวมบอสด้วยไปเร็วแมวกระดองก่อนที่มีหน้ามันจะออกมาตีเว้ยผมจะต้องแบบรีบกดดันขึ้นไป ปั๊บปั๊บแคนแคนไป เออเดี๋ยวนะปล่อยแค่สองตัวก่อนแล้วกันเพราะว่าต้องการที่จะถนอมตังเอาแบบรับตีนไว้ก่อนเว้ย มีหน้ามาแล้วไง sniper ไปฮัลโหลนี่ปล่อยถูกจังหวะหรือเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า sniper ผมจะรอดส้นตีนมีหน้าหรือเปล่า sniper เออใจคอไม่ดีนะเนี่ยทรงนี้คงจะโดนใช่ไหม
เฮ้ยนุชเราว่าเราคงไม่รอดแล้วอ่ะนุช
โอ้ <laughs> กูว่าแล้วเชียวว่าไม่รอดนะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะบอสมันดันมาไม่ได้ ปล่อยให้มันอยู่หน้าป้อมไปไม่จำเป็นต้องฆ่าไว้คนจริงตีป้อม เอาให้มันป้อมแตกแคทลี่เดินมาแล้วด้วยฮัลโหลแคทลี่ทำไมเธอไม่รีบ knock back ให้เร็วกว่านี้เอิ่มน่าจะแพ้ใช่ไหมโอ้โหนึกว่าจะแบบได้ตบป้อมแล้วชนะเลยแบบนี้ใจคอไม่ดีแล้วนะ เฮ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 ดิสมาเรียบร้อยนะไปเร็ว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 ก่อนที่มีหน้ามันจะเดินขึ้นมาถ้าเกิดว่ามีเทพกาโอน่าจะแบบพอไหวอยู่นะ ตอนนี้บอสกระเด้งไปด้านหลังแล้วเว้ย ใจเย็นๆเราปล่อยเทพกาโอเท่านั้นเลยเทพกาโอจ๋าเร็วๆหกพันไปเลยเทพกาโอ ปั๊บปั๊บปั๊บ แมวกระดองบาตัวต่อไปจะเอาเป็นเจมิตามะเท่านั้นเลยเจครับเจครับเจครับเพราะว่าเดี๋ยวบันบันมันจะมาเว้ยบันบันตีเร็วอะ ถ้าบันบันโผล่มาเทพกาโอผมก็แตกแต่ว่าป้อมมันแตกก่อนยังฆ่าบอสไม่ได้เนอะได้มาสี่แสนหนึ่ง เคลียร์เรียบร้อยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ